ครับวันนี้มาที่ร้าน ฮันนี่บี คอฟฟี่ นะครับ ก็เป็นร้านกาแฟแล้วก็มี ไอศครีมด้วยเป็นไอศครีมแบบเกล็ดขนมปังอร่อยๆนะครับหลังจากที่เราทำกิจกรรมกันไปเมื่อ หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมี เรื่องของกิจกรรมในการโหวตขนมปังปิ้งนะครับขนมปังปิ้งเนยนม ทำแบบง่ายๆนะครับทำแบบง่ายๆแล้วก็ มีผู้ที่ร่วมโหวตสำหรับขนมปังปิ้งให้กับร้านฮันนี่บีเนี่ย ได้รับการโหวตเป็นอันดับหนึ่งนะครับซึ่งอันดับหนึ่งเนี่ยมีมีมีสองร้านแต่ว่าวันนี้มาที่ฮันนี่บีก่อนนะครับมาจับรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับการโหวตนะครับก็จะมีรางวัลสำหรับผู้ที่โหวตเข้ามา โหวตเข้ามา สาม สามท่านนะครับโหวตเข้ามาสามท่าน สามท่านนี้เนี่ยก็จะได้รับรางวัลจากทางร้านนะครับรับรางวัลจากทางร้านเอามาดูหน้าตาของ ขนมปังปิ้งของฮันนี่บี ก็ทำง่ายๆนะครับทำง่ายๆเป็นขนมปังปิ้งเนยนมแล้วก็มีน้ำตาลด้วย แล้วก็ที่เห็นอยู่ในนี้เนี่ยจะเป็นรายชื่อของผู้โชคดีนะครับที่โหวตเข้ามาถึง เจ็ดท่านนะครับสามในเจ็ดท่านก็จะได้รับ ของรางวัลนะครับจาก ฮันนี่บีด้วย แล้วก็เดี๋ยววันนี้มานั่งคุยกันกับเจ้าของร้านก่อนนะครับอ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับวันนี้ดีใจไหมที่ ขนมปังปิ้งของที่ร้านเนี่ย ได้รับการโหวตให้เป็นอันดับหนึ่ง
ดีใจมากค่ะ
นะครับแล้วก็ ไม่ไม่คาดคิดด้วยเนาะ
ไม่คาดคิดเพราะว่ามัน
ไม่คาดคิด
ก็เป็นเมนูพื้นๆธรรมดาที่ทุกร้านก็น่าจะมีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ครับแต่ว่าฮันนี่บีก็สามารถทำให้ มีผู้โหวตจนได้อันดับหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยก็จะมาจับรางวัลผู้โชคดีด้วย สามท่านในเจ็ดท่านที่จะได้รับรางวัลจากฮันนี่บีนะครับ รางวัลที่จะให้กับกับ ผู้โชคดีตั้งใจไว้ว่าจะเป็นยังไงครับ
ก็ขนมปังปิ้ง คนละหนึ่งชุดอะค่ะ
นะครับ แล้วก็
ก็คือโหวตขนมปังก็จะให้มาลองชิมกัน
ให้มาทานขนมปังที่ร้านนะครับแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าสงวนสงวนไว้สำหรับการมานั่งทานที่ร้านอย่างเดียวนะครับ
จ้า
ไม่ให้ไม่ให้รับรางวัลแล้วกลับไปทานบ้านต้องต้องทานที่ร้านนะครับจะได้บรรยากาศ ของทางร้านด้วยแล้วก็
ใช่ใช่เพราะ
นะครับแล้วก็มาถึง ช่วงไฮไลท์แล้วล่ะมาจับรางวัลกันนะครับว่าใครจะเป็นผู้ได้รับรางวัลสาม สามในเจ็ดท่านนะครับผมเขย่าเขย่าเขย่าอยู่นี่แหละแล้วก็ ต้องบอกว่าทำกันแบบง่ายๆสบายๆเกมสนุกๆกับ We Love Radio นะครับ มารุ้นกันว่าสามท่านนั้นจะเป็นใครบ้างอ่ะเริ่มต้น ใครเอ่ย
คนแรกก่อนนะคะ
ชื่ออะไรครับ
เจี๊ยบจีจ้า
อ่าเจี๊ยบเจี๊ยบจี๊ดจ๊าดอ่าได้รับรางวัลนะครับอ่าหนึ่งท่านอ่าท่านต่อไป
อ้าวล่วงมาแล้ว
อ่าล่วงมาแล้วเป็นใครเอ่ย คิดถึงวิทยานะครับคิดถึงวิทยาก็เป็นอีกท่านหนึ่งที่ได้รับรางวัลท่านที่สาม ท่านที่สามอันหนึ่งถึงสุขนะครับก็จะเป็นสามท่านที่รับรางวัลจากฮันนี่บีนะครับแล้วก็มารับรางวัลกับทางร้านได้ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับท่านที่ตอบคำถามมาทั้งสามท่านนะครับที่ได้รับรางวัล นี่คือทั้งสามท่านนะครับที่ได้รับรางวัลจากฮันนี่บีแล้วก็กิจกรรมแบบนี้เนี่ยก็จะมีมีให้กับ เพื่อนๆใน Facebook ด้วยนะครับมีให้กับเพื่อนๆใน Facebook ด้วยแล้วก็จะเป็นกิจกรรมอะไรในโอกาสหน้าเนี่ยก็ติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณกับ Honey Bee Coffee ด้วยที่ ให้เกียรติมาร่วมสนุกกันนะครับสวัสดีครับ